ร้อนมากเลยอ่ะลูก เด็กชายเลมอน ดูสิร้อนไม่ร้อน อยู่หน้าพัดลมเลยจ้า 33 องศานะคะทุกคน เปิดแอร์ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าแอร์เสียนะจ๊ะห้องนี้ เดี๋ยวจะหาวันว่างซ่อมล้างแอร์ Good night ยังไม่นอนอีกเหรอ ยังจะกินอยู่เลยเหรอ เด็กชายเลมอน นอนได้แล้วอ้วน กินอะไรอ่ะ กลางวันกินไม่ลง ร้อนจัด ใช่ไหม กลางวันกินไม่ลง ร้อนจัดเล่นน้ำอย่างเดียว เด็กชายเลมอนครับ